ไปดูของดีอำเภอโนนไทยกันต่อเลย ถ้าพูดถึงโนนไทยเนี่ยก็ต้องเป็นมะขามเทศโนนไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มีขนมอีกหนึ่งอย่างค่ะอยู่ที่อำเภอโนนไทย
อืม
เป็นข้าวเกรียบงาที่เขาขายกันมากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว รสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ อร่อยติดอกติดใจแน่นอน โดยผู้สื่อข่าวก็ได้ไปพบกับเจ้าของร้านแห่งนี้ค่ะ เป็นชายอายุ ห้าสิบห้า ปี ชาวอำเภอโนนไทยเนี่ยแหละค่ะ ที่เอาความชอบของตัวเองที่ชอบกินข้าวเกรียบงา มาพัฒนาเป็นสูตรของตัวเองทำขายกว่า ยี่สิบห้า ปี และที่สำคัญก็อุดหนุนวัตถุดิบของชาวบ้านในละแวกนั้น แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพให้กับเพื่อนในละแวกบ้านตัวเองด้วยค่ะ โดยชาวบ้านในพื้นที่บ้านหลักร้อย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ชาวบ้านละแวกนี้เนี่ยพอตกตอนเช้าปุ๊บ พอตื่นเช้าปุ๊บ เขาก็จะพากันมาที่นี่เลย เพื่อที่จะมาช่วยกันทำข้าวเกรียบงาขาย ซึ่งที่นี่เป็นตำนานมานานมากแล้วนะคะ ขายกันมากว่า ยี่สิบห้า ปี เริ่มต้นมาจากความชอบ จากการชอบกินข้าวเกรียบงาของเจ้าของบ้านของเจ้าของร้านเนี่ยแหละค่ะ จนทำให้ปัจจุบันกลายมาเป็นธุรกิจในครอบครัว แล้วก็ช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนี้ด้วยค่ะ
อืมค่ะทางทีมข่าวของเราก็เลยได้ไปพูดคุยนะคะกับนายเกลี้ยงวรชาติวัย ห้าสิบห้า ปีนะคะคุณเกลี้ยงเนี่ยเล่าเล่าให้ฟังว่าเริ่มจากที่ตนเองเนี่ยชอบกินข้าวเกรียบงาก็เลยได้ติดต่อซื้อจากแม่ค้ามาขายที่ร้านเพราะว่าที่บ้านเนี่ยอยู่หน้าวัดหลักร้อยนะคะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอโนนไทยต่อมาเนี่ยก็เริ่มอยากจะทำขายเองนะคะก็มีการไปศึกษาวิธีการทำนำมาปรับสูตรต่างๆนะคะแล้วก็ลองทำให้เพื่อนบ้านได้รับประทานกันก่อนก็คือให้เพื่อนบ้านช่วยชิมก่อนนะคะพอเพื่อนบ้านก็บอกว่าโอ้โหรสชาติอร่อยหวานมันกำลังดีเลยก็เลยเริ่มทำขายและปรับสูตรให้หลากหลายมากขึ้นให้ลูกค้าได้เลือกทานกันมีหลายรสค่ะมีทั้งรสฟักทองใบเตยข้าวกล้องนะคะส่วนแรงงานก็คนในหมู่บ้านนี่แหละค่ะก็เป็นการช่วยเหลือสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยกันด้วยรวมถึงวัตถุดิบนะคะที่นำมาทำข้าวเกรียบเนี่ยใช้ซื้อของในชุมชนด้วยกันนี่แหละเป็นการช่วยเหลือกันอีกทางหนึ่งเหมือนกันส่วนผสมก็คือข้าวหอมมะลินะคะน้ำตาลโตนดงาดำมะพร้าวขูดหยาบเกลือป่นส่วนวิธีการทำเนี่ยก็เริ่มจากแช่ข้าวเอาไว้ก่อนหนึ่งคืนนำไปโม่หรือว่าบดให้ละเอียดนะคะใส่น้ำตาลโตนดลงไปนวดให้เข้ากันแล้วก็ใส่มะพร้าวใส่งาใส่เกลือป่นลงไปคนให้เข้ากันดีลักษณะที่ดีของเนื้อนะคะของเนื้อที่จะทำให้ขนมอร่อยเนี่ยก็จะต้องข้นนะคะนำไปละเลงเป็นแผ่นกลมบนปากหม้อนึ่งไอน้ำปิดฝาสักครู่หนึ่งนะคะพอสุกเนี่ยใช้ไม้พายแซะออกมาตากแดดจนแห้งค่ะเก็บใส่ภาชนะมีฝาปิดนะคะเวลาที่จะปิดเนี่ยนำมาปิ้งไฟอ่อนๆนะคะจนสีน้ำตาลเข้มรสเนี่ยจะหวานแล้วก็กรอบอร่อยทีเดียวนะคะโอ้โหคุณพี่ก็บอกสูตรค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เกรียบงาหลักร้อยครับ ทำมาเมื่อ ประมาณ ยี่สิบห้า ปีได้ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนแรกก็เป็นคนที่ชอบชอบทาน พอชอบทานแล้วทีนี้ก็อยากให้ คนอื่นเขา รู้รสชาติบ้างก็เลยเอาย่างมาขายเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย เป็นวัดหลักร้อย ก็ตอนแรกก็ไม่รู้สูตร ไม่รู้สูตร ไม่รู้ส่วนผสม ก็พยายามถามนักท่องเที่ยวมาบ้าง ถาม ผู้เฒ่าผู้แก่บ้าง ครับ เขาก็บอก สูตรมาแต่ว่าทำแล้วมันก็ไม่ได้สูตรตามเขาก็ เริ่ม ที่จะปรับปรุงโดยการทำแล้วก็ย่างให้เขาชิมบ้าง ให้เขา ติชมรสชาติบ้าง รายได้ ตอนนี้ก็เริ่มขยับขึ้นครับ เมื่อก่อนนี้ก็ มีลูกน้องอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คน ครับ ก็มาประสบปัญหาในช่วง เศรษฐกิจนิดนึง แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่อง โควิดนะครับ ตอนนี้เฉลี่ยต่อเดือนก็ตกอยู่ สามหมื่น สามหมื่น บาทนะครับต่อเดือน
นี่แหละค่ะ ก็ได้เห็นทั้งขั้นตอนวิธีการทำ
ค่ะ
ทำใหม่ทำสดสะอาดแน่นอนนะคะ ท่านใดอยากจะชิม เป็นตำนานแล้วตั้ง ยี่สิบห้า ปี
ค่ะ
อร่อยแน่นอน ใครอยากจะชิม ใครอยากจะรับมาขาย ติดต่อได้เลยค่ะ ร้านของฝากข้าวเกรียบงาอยู่ที่บ้านหลักร้อย ตำบลหลักร้อย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา จุดเด่นๆก็คือเขาจะอยู่ก่อนถึงวัดหลักร้อยประมาณร้อยเมตรนะคะ เข้าไปถามคนแถวนั้นก็ได้ ถ้าเกิดว่าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนก็ไปสอบถามชาวบ้านแถวๆนั้น
ค่ะ
เขารู้จักกันหมดค่ะ ถ้าราคาขายเป็นแผ่นดิบเนี่ย แผ่นละ สองบาทสี่สิบสตางค์ แต่ถ้าเป็นแบบปิ้งอย่างนี้แล้วพร้อมทานเลย อยากชิมถึงถึงที่ไปชิมแล้วก็เอ่อไปถึงที่แล้วอยากชิมตรงนั้นก็ได้ ถุงละ ยี่สิบ บาทค่ะ มีให้เลือก สามรส มีรสฟักทอง ใบเตย แล้วก็ข้าวกล้องนะคะ ส่วนท่านใดอยู่ไกล แต่ว่าอยากจะชิม อยากจะรับมาขายต่อก็ได้ยินดี พี่เขาบอกว่าโทรศัพท์มาได้เลยค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด ค่ะ
ค่ะ